สวัสดีค่ะวันนี้เรามารับประทานอาหารกันที่
ทอดเกลือ ไก่ทอดเกลือ
ร้านครัวคุณอ้นนะคะ ค่ะ อันนี้ไก่ทอดนาเกลืออส่วนเหนียว นะคะ สมาชิกเราค่ะแต๋วพี่คิมค่ะ
เป็นไงอร่อยไหม
แล้วก็หลานสาวคนสวย พี่เตียงค่ะ น้องเล็กค่ะ
อ๋อ
กินกันเต็มที่เลยนะคะ ค่ะ
อย่าพูดจะพูดกินเต็มที่เลย
ค่ะ น้องเบล
ดูกล้องไหมเบล
น้องเมียวนะคะ
โอ้ช้อนชาเขียวเนี่ยก็มีขาย
ต้มยำ แกงส้มนะคะ
อยากได้อะไรตรงรูปมา
ครัวคุณอ้น จบข่าวแค่นี้นะคะ
มันไม่ใช่มันอะพริกหวานปะ พริกหวานเนี่ยสีเหลืองเนี่ย ไหนลูก ไม่ใช่ข้าวโพดเหรอ แล้วมันพริกหวานปะวะ เออก็เนี่ยสีเหลืองหน่อยเนี่ย หอมเหรอมัน คนละอย่างมันมีไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่นะ
จบข่าวแค่นี้นะคะ
จริงพริกหวานอันเนี้ย